ปัญหาของพลาสติกส่วนหนึ่งส่วนตัวเนาะผมคิดว่ามันเป็นพฤติกรรมของเรานี่แหละเนาะ
อืม
ตัวพลาสติกเองเนี่ยมันไม่สามารถเดินลงไปอยู่บนถนนลงไปบนทะเลได้เนาะเมื่อไหร่ที่ที่คนไม่
อืม
aware ว่าเออเรากินเราต้องทิ้งให้ถูกที่นะเราต้องเก็บรวบรวมเพื่อไปส่งให้รีไซเคิลอะไรพวกนี้มันมันก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้ถึงเราสร้างระบบดียังไงก็ตามนะครับมันก็ไม่สนใจก็ทิ้ง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube Chula Radio Plus ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดยศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ประมาณ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศไทยของเราก็มีการรณรงค์ในเรื่องของ การใช้พลาสติกนะคะ หรือว่าการจัดการพลาสติกเนี่ยเป็นอย่างมาก วันนี้เราก็จะมาคุยกันว่า เอ๊ะ ในเรื่องของพลาสติกกับประเทศไทยรวมทั้งขยะพลาสติกเนี่ยในประเทศไทยตอนนี้ มันมีการจัดการไปถึงไหน และตัวพลาสติกเองจริงๆเนี่ยเป็นผู้ร้ายหรือเป็นผู้ดีนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มานิตย์ นิธิธนากุล ท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการของวิทยาลัยปิโตรเลียมและปิโตรเคมีของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เราก็จะเห็นว่าโอ้เขารณรงค์ในเรื่องของการลดการใช้พลาสติกไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกอะไรต่างๆนะคะ
ครับ ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยเปิ้ลอยากจะถามอาจารย์เลยว่าจริงๆอ่ะ พลาสติกนี่มีความจำเป็นสำหรับเรามากน้อยแค่ไหนคะ เราสามารถหยุดมันได้แบบศูนย์เลยหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
เออผมผมต้องเออก่อนอื่นก็ต้องพูดเป็นตัวแทนพลาสติกพูดเนาะเพราะว่าผมผมอยู่วิทยาลัยปิโตรเลียมและปิโตรเคมีก็
ค่ะ
background ก็สอนทางด้านพลาสติกนะครับพอลิเมอร์คือจริงๆผมว่าทุกวันนี้ถ้าในโลกของปัจจุบันเนี่ยการการอยู่กับโดยที่ไม่มีพลาสติกเนี่ยผมว่าเป็นไปได้ยากมาก
ค่ะ อืม
นะครับเช่นเราตื่นขึ้นมาเนี่ยอย่างแรกที่เราหยิบก็แปรงสีฟัน
ใช
แป่รงสีฟันก็ทำมาจากพลาสติก
ค่ะ
นะครับเสื้อผ้า เส้นใย
อ่ะที่เราใส่ตอนนี้เอง
อันนี้ใช่อันนี้ก็เป็นมาจากพลาสติกนะครับ
ค่ะ
จริงๆพลาสติกก็ก็มีข้อดีนะครับหลากหลายเช่นในกระบวนการผลิตของมันหรือกระบวนการขึ้นรูปเนี่ยใช้พลังงานน้อยเมื่อเทียบกับ
อืม
อย่างอื่นนะครับเช่นอย่าง
อืม
เหล็กอย่างแก้วอะไรพวกนี้นะครับแล้วแล้วรวมไปถึงขนส่งเวลาเราขนส่งมันเนื่องจากน้ำหนักมันเบา
ค่ะ อืม
พลังงานที่เราใช้ในการขนส่งก็น้อยลง
อืม
นะครับบรรจุภัณฑ์ก็สามารถเก็บได้นานขึ้นอาหารอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
จะบอกว่ามันไม่มีข้อดีเลยก็ก็คงไม่ใช่
อืม
มันมันมีข้อดีเยอะมากจนผมคิดว่าเราเราใช้มันจน ฟุ่มเฟือยนะครับก็อาจจะเป็นที่มาของปัญหาของทุกวันนี้ว่า
อืม ค่ะ
เราเราเริ่มฟุ่มเฟือยกับการใช้มันนะครับ
อืมค่ะอาจารย์คะคราวนี้
ครับ
อยากจะถามอาจารย์เกี่ยวกับพลาสติกนิดนึง พลาสติกจริงๆมันมีกี่ประเภทเหรอคะ เห็นบางคนบอกว่า เจ็ด ประเภท แปด ประเภท เก้า ประเภท ตกลงมันมีสักกี่ประเภทคะอาจารย์คะ
โอ้เออจริงๆมีเยอะมากนะครับเอ่อการการจำแนกพลาสติกเนี่ยมีมีหลายวิธี
ค่ะ
เช่น
อืม
จำแนกตามการใช้งาน เช่นเอ่อใช้งานแบบยาวใช้งานแบบสั้นนะครับแบบเขาเรียกว่าใช้แล้วทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นวิธีการจำแนกแบบหนึ่ง
อืม อืม
หรือจำแนกตามเอ่อเขาเรียกพันธุกรรมของมันนะครับอย่างเช่นโพลีสไตรีนโพลี
ค่ะ
โพรพิลีนพี
พีพีอี
พีพี
พีเพชรอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
อีทีอะไรพวกนี้ก็
อืม
ก็เยอะเยอะนะครับก็อย่างอย่างน้อยก็เจ็ด
อืม
เจ็ดอย่างเจ็ดอย่างที่จำแนกกันเนี่ยจำแนกเพื่อให้มันง่ายต่อการรีไซเคิล
อ๋อค่ะ
เอ่อแต่ว่าจริงๆพันธุกรรมมันมีเยอะกว่านั้นนะครับนะครับก็ก็หรือหรือว่าเอ่อนอกจากจำแนกตามการใช้งานจำแนกตามวิธีการขึ้นรูปของมันนะครับก็อย่างเช่นที่เราเคยได้ยินว่าเทอร์โมพลาสติกกับเทอร์โมเซต
อ๋อ อืม ค่ะ
อันนี้นี่ก็ขึ้นจำแนกตามการการขึ้นรูปของมันนะครับ
ค่ะ คราวนี้อาจารย์ขาหลายท่านก็คงสงสัยว่า
ครับ
เอ๊ะ จริงๆที่เราเห็นมีเนี่ยถังขยะ สี่แบบละ ใช่ไหมคะเอ่อ
ครับ
ก็รวมทั้งแบบรีไซเคิล
ครับ
เอ่อ ของ เอ่อ ขยะแห้งเปียกอะไรต่างๆ
ครับ
แต่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่าขยะพลาสติกที่ตอนนี้เราพยายามจำแนกอยู่
ครับ
เจ็ดเจ็ดอย่างเนี่ย
เจ็ดอย่างครับครับ
เพื่อรีไซเคิล
ครับ
นั่นก็แสดงว่าจริงๆแล้ว สี่ ถังของเราไม่พอ แล้วอาจจะต้องมีถึงอันนี้บวกเจ็ดก็เป็น สิบเอ็ด ถังเหรอคะอาจารย์
โอ้เออ <laughs> ครับเออจริงๆ <laughs> พูดพูดยากครับเออผมผมว่าโดยโดยธรรมชาติถ้าจำจำจำแนกถึงสิบเอ็ดถังคงลำบากเนาะเออจริงๆผมผมเคยได้ยินว่ามีโรงเรียนวิถีพุทธหรือที่ไหนทุกที่เนี่ยเขาจำแนกเป็นยี่สิบกว่ายี่สิบกว่า
ค่ะ อืม
category ด้วยซ้ำ
เปิ้ลเคยเจอค่ะไปขั้วโลกเหนือเขามาเลยค่ะ
ครับ ครับ
ยี่สิบแปดอย่าง
ใช่
ปนเปื้อนไม่ ไม่สามารถที่จะแยกตรงไหนได้เลยอะนะคะ
ครับ จริงๆเหตุเหตุผลที่เราต้องจำแนกเนี่ยนะครับเพราะว่าการรีไซเคิลเพราะว่าหนึ่งในหนึ่งในเอ่อเขาเรียกเอ่อเอ่อค่าใช้จ่ายในการในการรีไซเคิลก็คือการซอสการคัดแยก
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับเอ่อการที่เราจำแนกตามพันธุกรรมของมันเนี่ยนะครับ
อืม
เพื่อเพื่อที่จะสามารถนำกลับมารีไซเคิลก็ลดลดการซอสออกไป ก็คือไม่ต้องมานั่งคัดแยกอีกทีว่าอันนี้ พี พี อันนี้ พี อี อันนี้ พี พี อันนี้ พี วี ซี อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในแนวทางที่พยายามนำพลาสติกกลับมาใช้ใหม่ครับ
ค่ะ คราวนี้อาจารย์ค่ะ เมื่อกี้อาจารย์เข้าประเด็นที่เปิ้ลอยากจะถามและเปิ้ลเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่กำลังฟังเราอยู่เนี่ยสงสัยเหมือนกันเพราะหลายครั้งเนี่ยค่ะ
อืม
ที่เราจะได้ยินมาว่าเอ๊ะการที่เราไม่แยก พลาสติกชนิดของพลาสติกเนี่ย
ครับ
ทำให้รีไซเคิลยากไม่ไม่ใช่เป็นเพราะว่า ไปเสียในเรื่องของเอ่อแรงงานอะไรต่างๆแต่เขาบอกว่าพอมันปนกันปุ๊บมันทำให้ไม่บริสุทธิ์ไม่รีไซเคิลอะไรเนี่ยมันใช่หรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ครับ ครับ เออเออ
อันนี้มันเป็นหนึ่งประเด็นที่ที่เปิ้ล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 ได้ยินมาเหมือนกัน
ใช่ จริง ครับจริงๆก็ก็ก็คงจะใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมันมีเรื่องต้นทุนในการคัดแยกนะครับ
อืม
ก็ก็ถ้าถ้าเราสมมติสามารถลด ลด พันธุกรรมของมันลดชนิดของมันได้เนี่ยก็ก็จะสามารถทำให้มัน
ค่ะ
รีไซเคิลได้ง่ายจริงๆผมผมมีมีมีแนวคิดเนาะเอ้ยไม่ใช่แนวคิดหรอกแต่ว่าผมก็เห็นบางที่ที่เขาเขาพยายามแยกเป็นแค่สองถังอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งถังก็คืออะไรที่อย่างขวดน้ำเนี่ยขวดน้ำตอนนี้มีการรีไซเคิลเป็นเป็นแบบเป็นร่ำเป็นสันเนาะเพราะฉะนั้นการการที่เราแยกขวดน้ำออกจากอย่างอื่นเนี่ย
อืม อา ค่ะ อา ค่ะ
เออมันมันเป็นวิธีการอย่างหนึ่งเนาะก็ขวดน้ำก็สามารถรีไซเคิลได้ซึ่งซึ่งทุกวันนี้ขวดน้ำรีไซเคิลได้ถึงประมาณ
อือฮึ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของขวดทั้งหมดที่บริโภคในประเทศนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ครับหรือหรือว่าถ้าถ้าเราดีไซน์ให้มันดีขึ้นให้มันแยกง่ายขึ้นอันนี้ก็จะไปลดต้นทุนในการนำพลาสติกกลับมารีไซเคิลครับ
อ๋อ ค่ะ แต่ว่า เอ่อ เปิ้ลกำลังหมายถึงว่า อย่างสมมุติถ้า พลาสติกที่เป็น พี อีกับเพชรอย่างเงี้ยมาติดกัน
ครับ ครับ ครับ
เอ่อ ทิ้งลงไปถังเดียวกันแล้วติดกัน
ครับ
มันก็ยังสามารถที่จะเอาไปรีไซเคิลได้ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าพอมันถูกกันปุ๊บ มันทำให้
ครับ
เอ่อ
โอ้
อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มัน มันไม่สามารถที่จะไป ไปรีไซเคิลได้
ใช่ จริงๆจริงๆถ้าอย่างอย่างเออมันมันหลักๆมันซอสด้วยมือเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ก็คือเขาเขาทุกวันนี้อย่างอย่างบ้านเราเนี่ยก็จะแยกแยกด้วยมือก็คือเหมือนคนก็คนงานที่เขาถูก
ค่ะ อืม ค่ะ
ถูก train มาเขาก็จะรู้ว่าอ๋ออันเนี้ยทำจาก พี อี ที อันนี้ทำจาก
อืม
พี พี นะนี่ทำจาก พี อี นะแล้วเขาก็จะแยกด้วยมือครับ
ค่ะ อา
แต่ว่าถ้ามันปนไปเนี่ยสุดสุดท้ายสมมติมันมันแยกไม่ได้จริงๆเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งเขาก็ส่งไปเผาเพราะว่าพลาสติกก็ยังสามารถเผาเป็นพลังงานได้อะครับ
อ๋อ อืมโอเคค่ะ
ครับ
กับอีกอันหนึ่งอาจารย์ขา เปิ้ลเห็นในหลายประเทศรวมทั้งรวมทั้งประเทศญี่ปุ่นด้วยแล้วพบ
ครับ
เอ่อ แล้วก็น่าจะมีเกาหลีนะ
ครับ
ก่อนทิ้งอะค่ะ
ครับ
พวกพลาส ไม่ใช่ก่อนที่เขาจะเอาไปรีไซเคิล
ครับ
ในขยะเนี่ยเขาจะมีการล้างก่อน
อืม ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีไหมอาจารย์
เป็นเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าเอ่อหลายๆครั้งมันมันจะมีสิ่งที่ปนเปื้อนไปใช่ไหมครับเอ่อปนเปื้อนไปก็จะทำให้กระบวนการที่เราเอามาล้างมันมันก็จะต้องเอ่อใช้ใช้
อืม
effort เยอะขึ้นนะครับแล้วหรือว่าบางทีเอ่อคนที่เก็บเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้สกปรกไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็จะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ อืม
เอ่อหรือหรือว่าในในการการรวบรวมมันก็จะทำให้เกิดกลิ่นเน่าเหม็นอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อันนี้อาจารย์คะ เอ่อ เมื่อพูดถึงในประเทศไทยของเรานะคะเนี่ย อ้วนก็เห็นแล้วค่ะว่าเขาเริ่มที่จะมีการแบนห้ามใช้
ครับ
นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ
ครับ
ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
เอออันนี้แบรนด์นี้ออกมาตั้งแต่ผมเข้าใจว่าเป็นมาตรการที่ออกมาตั้งแต่ปีสอง สองห้าหกห้านะครับจริงๆจริงๆมันมันมันก็มีเหตุผลในการแบนนะครับอย่างอย่างเช่นไอ้ไอ้
ค่ะ อืม
แคปซูลนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ไม่มีความจำเป็นเพราะว่าจริงๆในในหลายๆประเทศก็ไม่ได้ใช้แคปซูล
ค่ะ อืม
ผมว่าเป็นอันนี้เป็นพฤติกรรมผู้บริโภคในประเทศเราส่วนหนึ่งที่ที่ใช้
ที่ต้องมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรว่า
ที่มี
เอ่อ กันเอาไว้สองชั้น
ใช่ ใช่จะรู้สึกว่ามันสะอาดเนาะรู้สึกว่ามันโอ้มันดีแต่ว่าหลายๆประเทศก็ก็เลิกไปแล้วนะครับส่วนส่วนพวก
<chuckles> ใช่ไหมคะ อืมค่ะ
microbeads พวกพวก oxo พวกนี้ผมว่ามันมันเกี่ยวน้องเกี่ยวเนื่องจากพวกไมโครพลาสติก
อืม
นะครับ microbeads ที่ที่
ค่ะ
ที่เกิดทำที่อยู่ในพวกโฟมล้างหน้าสครับอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้พวกนี้จริงๆถูกถูกแบนไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จากการสำรวจของเราในปีก่อนๆเนี่ยเราพบว่าหลายๆผลิตภัณฑ์เนี่ยเลิกใช้ไปแล้ว
ค่ะ อืม อืม
นะครับก็หันมาใช้เป็น
ค่ะ
natural scrubber แทนนะครับไอ้ microbeads ก็ส่วนหนึ่งน่าน่าจะ
อา ค่ะ
หมดไปแล้วนะครับส่วน
อืม ค่ะ
ส่วน oxo บ้านเราก็เริ่มแบนเริ่มเพราะว่า
อืม
oxo พอ oxo มันเป็นสารเติมเติมแต่งเข้าไปทำให้พลาสติกเนี่ยมันเกิดการแตก แตกแตกละเอียดแตกเป็นชิ้นนะครับแล้วก็ถ้ามันลงทะเลหรืออะไรมันก็จะเกิดทำให้เกิดพวกไมโครพลาสติกเกิดขึ้นนะครับพวกนี้ก็ก็ก็บ้านเราแบนไปหมดแล้วนะครับรวมถึงอย่างพวก
อืม ค่ะ อืม
styrene expanded polystyrene foam
ค่ะ
พวกนี้พวกนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับสุขภาพสุขภาวะอนามัยนะครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าตัว
อืม อืม
polystyrene เนี่ยมีมี tendency ที่จะเป็นพวก carcinogen
ค่ะ
นะครับเขาก็เลยเริ่มเริ่มแบนไปเพราะว่าเราก็หันมาใช้อย่างอื่นแทนนะครับแล้วก็จริงๆลบจริงๆถามตัว poly expanded polystyrene เนี่ย recycle ได้ไหม recycle ได้แต่รวบรวมลำบากเนาะมันสกปรกแล้วก็
อืม
ชิ้นเบาๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ค่อยมีคนรวบรวมก็สุดท้ายก็จะไปอยู่ที่หลุมฝังกลบค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ก็จะถูกแบนไปแล้วก็พวกหลอดพวกอะไรพวกนี้ก็ก็เป็นเป็นเรื่องความเบาที่รวบรวมยากสุดท้ายก็ไม่ค่อยมีคนรวบรวม
อืม ค่ะ อา
ก็ก็ไปถูกไปไปสู่ที่หลุมฝังกลบค่อนข้างเยอะครับแล้ว
อ๋อเพราะฉะนั้นอย่างจริงๆอีกตอนนี้เราปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะอีกสองปีที่เขาบอกว่า
ครับ ครับ
โรดแมปของเขาก็คือว่าจะแบนเอ่อจะแบนแก้วพลาสติกที่แบบใช้ครั้งเดียวนะคะ
ครับ ครับ
หรือกับหลอดพลาสติกอาจารย์ว่าเป็นไปได้ไหม
ครับ เออ
หลอดพลาสติกมันก็เห็นยังใช้เกลื่อนเนาะ เพราะว่าถ้าหลอดหลอดที่ไม่พลาสติกอ่ะเราต้องพูดกันจริงๆอ่ะมันแพงนะอาจารย์
<laughs> ครับ ใช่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 
ใช่ไหมคะโรงแรมแบบ
ครับ ใช่
ระดับสูงๆถึงใช้โรงแรมปกติตอนนี้เห็นก็ยังไม่เห็นใช้เท่าไหร่นะ
ใช่ ครับแต่จริงๆจริงๆโดยตัวมันเองเนาะเอาเอาโดยตัวมันเองเนี่ยมันมันรีไซเคิลได้
อืม
แต่ปัญหาคือการรวบรวม
อ่าอย่างที่อาจารย์บอก
เนาะเพราะน้ำหนักมันเบาพอน้ำหนักมันเบาคนก็ไม่ค่อยรวบรวมทิ้ง
ค่ะ
มันก็มีโอกาสที่จะปลิวว่อนลงทะเลไปเป็นปัญหาที่อะไรที่เราเห็นกันเนาะเต่ากินก็อะไรพวกนี้ก็
อืม อ่าค่ะ
จริงๆแบนก็ผมเข้าใจว่ามันมีกฎหมายออกมาแล้วเนาะแต่ว่า
อืม
ก็ มันมันก็เป็นพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับผมว่าปัญหาของพลาสติกส่วนหนึ่งส่วนตัวเนาะผมคิดว่ามันเป็นเป็นพฤติกรรม
ค่ะ
เป็นเป็นพฤติกรรมของผู้บริโภคพฤติกรรมของเรานี่แหละเนาะ
อืม
ตัวพลาสติกเองเนี่ยมันมันมันไม่สามารถเดินลงไป เอ่ออยู่บนถนนลงไปบนทะเลได้เนาะจริงๆมันก็เป็นพฤติกรรมของเราที่ซึ่งใช้แล้วก็อาจจะทิ้งแบบไม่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 ระวังไม่อะไรมันก็สุดท้ายมันก็ลงไปในร่องน้ำลงไปในแม่น้ำลงไปในทะเลแล้วก็เป็นปัญหาพวกไมโครพลาสติก
อืม อืม ค่ะ
marine waste อะไรพวกนี้ต่อไปอะครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆอาจารย์ ถ้าเกิดเรายังใช้พลาสติกอยู่
ครับ
แต่ว่า
อืม
เราสามารถที่จะ manage มันได้มันก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาถูกต้องไหมคะอาจารย์เนาะ
ครับ เออ yes and no ก็ก็คงจะมีเรื่องทรัพยากร
อ่า
ทรัพยากรเพราะว่าพลาสติกส่วนหนึ่งเนาะส่วนหนึ่งก็มาจากพวกน้ำมัน
ค่ะ อ๋อ
เนาะใช่ไหมครับถ้าเรายิ่งใช้เยอะเราก็ไปเอาทรัพยากรกลับมาไปใช้เพราะฉะนั้นเราถึงรณรงค์ให้รีไซเคิลให้ให้มินิมัลให้ใช้น้อยลงเพื่อเพื่อที่จะไปลดการใช้ทรัพยากร
ค่ะ อืม อือฮึ
แนวทางแนวทางนี้จริงๆก็ก็เริ่มมีความคิดเช่น รีไซเคิลเนาะ
อืม
วนวนกลับมาใช้ใหม่อะไรพวกนี้ส่วนหนึ่ง
อืม
ส่วนที่สองเนี่ยก็เริ่มไปคิดพวกสารตั้งต้นแทนที่จะมาจาก petroleum base ก็เริ่มเป็นพวก bio base พวกน้ำตาลพวกเซลลูโลสเอามาทำเป็นพวก bioethylene แล้วก็เอามาทำเป็นโพลิเมอร์ต่อไปครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงในเรื่องของ อ่า รีไซเคิลอะนะคะ
ครับ
ในประเทศไทยเราเองเนี่ยเปิ้ลได้ยินจากหลายๆท่านเลยเขาบอกเราก็อุตส่าห์เนาะแยกแยกแยกเสร็จแล้วพอคนมาเก็บขยะปุ๊บรวมกันหมดในถัง
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าเปิ้ลก็ได้ยินฝั่งที่เทศบาลนะเทศกิจเขาก็จะบอกว่าจริงๆถ้าดูในรถนะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ข้างในเนี่ยมันแยกกัน <laughs> อาจารย์อาจารย์คิดว่ายังไงคะว่าจริงๆประเทศไทยเราเองยังมีปัญหาหรือเปล่าในเรื่องของการที่เราเองผู้บริโภคเราก็พยายามแยกแต่พอสุดท้ายมันก็ยังไปรวมกันอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
<laughs> ครับ ครับ เออเออ ไม่จริงทั้งหมดนะครับคือคือเอาเอาประสบการณ์ส่วนตัวเนอะพอดีผมผมมีโอกาสได้ทำพวกฐานข้อมูลขยะพลาสติกของของแห่งชาติเนอะแล้วผมก็ไปตามเอ่อ
อ่าค่ะ อืม ค่ะ
landfill site หลายๆที่นะครับบางบางปีก็ไปถึงยี่สิบกว่า
อืมอืมค่ะ
site อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ได้ไปดูจริงๆผมผมคิดว่าถ้าอะไรที่มันมีมีค่า ไม่เหลือในหลุมขยะ
อ๋อค่ะ
นะครับอย่างอย่างเช่นยกตัวอย่างขวดเพชรขวดเพชร
อืม
ขวดเพชรนี้แทบหาหาหาได้ยากหาหาได้ยากมากนะครับหรือว่าเอ่ออะไรที่มันมีค่าทั้งหลายอย่างอย่างท่อ พี วี ซี อะไรพวกนี้ไม่ไม่ไม่ไปที่หลุมขยะแน่นอนคือคือมันจะมีต้นทางเช่นคนคนมาเก็บคัดแยกตั้งแต่ต้นทางถังขยะบ้านเรา
อืม ค่ะ
ระหว่างทาง
ค่ะ
จนถึงหลุมขยะมันมันมีการการคัดแยกตลอดแต่ว่าเอ่ออย่างที่บอกว่าเทกันแล้วไปถึงหลุมแล้วก็ไปอยู่ใน
อืม
landfill ค่อนข้างน้อยครับถ้าถ้าเป็นที่
อืม
valuable อย่างเช่นขวดเพชรอะไรพวกนี้นะครับมันมันก็จะมีบางอย่างที่ที่เช่นเอ่อขวดสี
อืม
ขวดสีที่ซึ่งสมัยสมัยก่อนเราจะมีขวดเห็นมีขวดน้ำดื่มบางยี่ห้อที่ที่ทำสีแปลกๆนะครับพวกนี้เอ่อ
อาค่ะค่ะ ที่เป็นสีอาค่ะ
ราคาไม่ดี
อ้าวทำไมอาจารย์นึกว่ามันเป็น antique
เอ่อเพราะเพราะว่ามันมันไม่สามารถไปรีไซเคิล
<laughs> อ๋อ
ไปไป ไปเป็น high value เอ่อเหมือนเหมือนอย่างขวดใสเนี่ยอาจจะเอากลับมาเป็น
ค่ะ
เป็นขวดใหม่หรืออาจจะกลับมาเป็นเส้นใยได้นะครับเพราะฉะนั้นราคามันก็ดีส่วนขวดสีเนี่ยเนื่องจากสีพอมาปนกันมันมันไม่สามารถทำเป็นสีสีเดิมได้สีขาวได้มันมันก็จะกลายเป็นสีดำสีอะไรซึ่งหรือหรือว่าปริมาณของมันน้อย
อืม อืม ค่ะ
พอพอน้อยคนรวบรวมก็ต้องรวบรวมระยะเวลาหนึ่งกว่าจะได้วอลลุ่มซึ่งไปขายได้ราคาเขาก็อาจจะไม่ไม่ไม่อยากได้ของพวกนี้ครับ
อืม อืมค่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยอาจารย์เราพอเราพูดถึงรีไซเคิลหลายๆครั้งที่ก็รู้สึกว่าเออ ในในเมืองอะนะคะในกรุงเทพเราเราก็ทำกันดี
ครับ ครับ
แต่ในนอกเมืองซึ่งโอ้โหในเมืองประมาณสิบล้านแต่ละประเทศไทยมี
ครับ ครับ ครับ
อีกห้าสิบหกสิบล้านที่อยู่ข้างนอก
ครับ
เขามีความตระหนักหรือมี เอ่อในเรื่องของแนวทางอะไรต่างๆให้เขา ในเรื่องของรีไซเคิลหรือพลาสติกมากน้อยแค่ไหนคะเพราะว่าถ้าไปต่างจังหวัดจริงๆอาจารย์เราต้องยอมรับเนาะยังเห็นเขาใช้อย่างสมมติ
ครับ ครับ
เอ่อแก้วพลาสติกเยอะ
ครับ
หลอดพลาสติกเยอะอาจารย์คิดว่ายังไงคะในเรื่องของการจัดการ
เออเออส่วนตัวนะครับถ้าถ้าตราบใดที่มันมีมูลค่า
อืม
คนเก็บหมด
อ๋อค่ะ
<laughs> ครับถึงถึงต่างจังหวัดจริงๆจริงๆผมผมมีโอกาสไปหลายๆที่เนาะจริงๆตามที่ทำโครงการก็ก็ไปเห็นแบบหลายๆบ้านหลังบ้านเขาก็จะเก็บ
อืม
นะครับแล้วก็จะมีคนมารวบรวมอะไรพวกนี้เนาะก็ก็ก็เรียกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ที่ของมันมันมีมูลค่าไม่มีคนทิ้งถึงถึงทิ้งก็จะมีคนเก็บ
อืม
นะครับแต่ว่าแต่ว่าเออมันมันก็จะมีประเด็นบางประเด็นเช่นเอออย่างถุงพลาสติกเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนเก็บ
อ่ะ ค่ะ
เอ่อหนึ่งหนึ่งก็เพราะว่ามันอาจจะสกปรกเนาะเพราะว่าแบบบางทีมันก็จะใส่อันนู่นนี่นั่นมาแล้วก็สองคือ ราคาอาจจะไม่ดีขั้นตอนในการรวบรวมก็ใช้เวลาแล้วก็ต้องมาล้างอะไรพวกนี้นะครับก็เลยทำให้ที่เราเจอเยอะที่เป็นปัญหาที่เราคิดว่าเป็นปัญหาเนี่ยก็คือพวกถุงพลาสติกครับ
อืม ถุงพลาสติก
ที่แต่แต่ว่า
อืมแล้วแก้วพลาสติกด้วยไหมอาจารย์
เออแก้วแก้วพลาสติกใช่
ว่าก็เห็นยังเขาก็ยังใช้กันเยอะเนาะ
แก้วแก้วพลาสติกตอนนี้ผมเข้าใจว่าแก้วน้ำที่ที่ที่เราดื่มแบบตามงานวัดเนี่ยเนาะเขาก็พยายามจะจะแบนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา
ส่วนส่วนแก้วพวกแก้วชานมเนี่ยเนื่องจากมันมี ปัญหาเช่นมันมีหลายชนิด
ค่ะ
เนาะมันจะมีอย่างบางเจ้าทำจาก พี อี ที บางเจ้าทำจาก พี พี บางเจ้าทำจากเอ่อ biodegradable plastic แล้วก็มีสกรีนด้วยพวกนี้ทำให้ทำให้มันสามารถไม่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ง่ายเพราะฉะนั้นพือพอมันไม่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ง่ายบางทีร้านเขาก็ไม่รับซื้อ
อ ม ทำไมถึงไม่รีไซเคิลได้ได้เพราะ
เพราะเพราะมันมันมีหลายเชื้อครับ
มันมีหลายเชื้ออ๋อถึงแม้ว่า
ครับ มันมีหลาย
อันเนี้ยค่ะมันอีกเป็นประเด็นหนึ่งนะคะอาจารย์ที่บางทีเราใช้แล้วก็เรารู้สึกดีใจนะเออเราใช้
อืมอืม ครับ
biodegradable
อ่า
เอ่อแก้วที่เป็น
ครับ <laughs> ครับครับ
cup คัพอะไรแต่จริงๆมันมันก็สามารถที่จะย่อยสลายไปได้ แต่ในแง่ของรีไซเคิลกลับมามันก็ยากเหมือนกันอาจารย์
ครับ เออจริงๆย่อยสลายได้ง่ายไหมมันย่อยสลายในใน control environment คือในใน condition ที่ที่คือเช่นมันต้อง
อืม ค่ะ
compose มันต้องมีอุณหภูมิมันต้องมีความชื้นอะไรพวกนี้นะครับที่ที่มันจะย่อยสลายมันมันไม่ใช่ว่าโยนขึ้นโยนลงไปบนดินแล้วมันก็จะย่อยสลายเอง
อืม
ครับมัน
จริงๆหลายๆคน เอ่อคิดอย่างนั้นนะอาจารย์
ครับ
คิดว่าเฮ้ยถ้าเราใช้ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเนี่ยถึงมันตกลงไปในทะเล
ครับ ใช่
มันก็สามารถย่อยสลายได้แต่จริงๆมันไม่ใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ครับ
มันอย่างที่อาจารย์ว่าคือมันต้องอยู่ในที่ control environment เพราะฉะนั้นบางทีข้อมูลพวกนี้
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่
หลายคนก็ไม่ได้รับทราบนะอาจารย์เนาะ
ใช่จริง จริงๆผมเท่าเท่าที่เคยได้ยินเนาะจากอย่างอย่างในญี่ปุ่นซึ่งก่อนหน้าเคยใช้
ค่ะ
เอ่อถึงและถึงประมาณหนึ่งเขาก็ขอให้บางผลิตภัณฑ์ไม่ใช้เลยนะครับเพราะว่าเพราะว่าเขาบอกว่าไอ้ผลิตภัณฑ์บางชนิดที่เขาเก็บกลับมารีไซเคิลอยู่แล้วเนี่ยเขาเขาขอไม่ให้ใช้เพราะว่ามันไป contaminate กับ contaminate กับไอ้ stream เดิมที่เขาเคยเก็บสะสมมารีไซเคิล
อ๋อ
มันมันปนกันไม่ได้อะครับอ่านะครับก็จริงๆมันมันอาจจะเหมาะสำหรับอะไรที่เราเราเอ่อเรา
อื ม
ไม่ไม่ไม่ได้ คืออาจจะเป็นผลิตภัณฑ์เฉพาะ เช่นฟิล์มคลุมดินหรืออะไรที่มันมันเราต้องการให้มันย่อยสลายไปในระยะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกทุกผลิตภัณฑ์
ค่ะ อืม
นะครับรวมถึงอาจจะรวมถึงถ้วยกาแฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อโอเคค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเปิ้ลว่า
ครับ
concept นี้หลายๆคนเข้าใจผิดเพราะเปิ้ลเคยเหมือนกันเขาก็เถียงเปิ้ลบอกว่าเนี่ย
อืม ครับ
มัน biodegradable มันก็เนี่ยค่ะพลาสติกชีวภาพตกลงทะเลก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยแต่จริงๆมันก็คือต้องอยู่ใน
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
condition อันหนึ่งที่มันถึงสามารถที่จะย่อยสลาย
ใช่ครับ ครับ แล้วแล้วถ้ามันไปปนอย่างอย่างบางบางอย่างเช่นสมมติเราเรารีไซเคิลขวดอยู่แล้วเนาะ
ได้นะอาจารย์ ค่ะ
ขวดพลาสติกเพทขวดเดิมเดิมเนี้ยถ้าถ้ามันปนไปโดยโดยธรรมชาติของกระบวนการที่เขาซอสในในโรงงานใหญ่ๆนะครับเขาก็ใช้
อืม อืม ค่ะ
ไอ อาร์ อินฟราเรดในการ
อืม
detect ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งโดยธรรมชาติโพลิเมอร์สองชนิดเนี้ยแทบ detect ไม่ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นมันก็จะปนไปกับ
อืม
stream ของเขาซึ่งทำให้ ผลิตภัณฑ์เนี่ยเออเป็นรีไซเคิลเขาเป็นปัญหาด้วย
ค่ะ
ครับ
แล้วอาจารย์ค่ะประเทศไทยของเราณตอนนี้จะเห็นว่ามีการจัดการขยะพลาสติกเนี่ย เยอะมากเลย
ครับ
นะคะอาจารย์คิดว่าในมุมมองของอาจารย์ในฐานะนักวิชาการมันมีข้อไหนบ้างที่ประเทศไทยเราควรที่จะให้ความสำคัญมากกว่านี้เพื่อให้การจัดการขยะพลาสติกมันเดินหน้าไปมากกว่านี้ค่ะอาจารย์
ครับ <laughs> ผมผมว่าส่วนหนึ่งนะครับผมผมเห็น effort จากหลายๆหน่วยงานนะครับรวมทั้งเอ่อทั้งภาคเอกชนภาครัฐแล้วก็ภาครัฐเอกชนร่วมมือกันค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับจริงๆเยอะเยอะเยอะมากนะครับจนเอ่อแต่แต่ผมส่วนหนึ่งผมคิดว่าพฤติกรรมพฤติกรรมเป็นเป็น issue หลักเลยในการในในปัญหาของขยะพลาสติก
อืม ค่ะ
เมื่อไหร่ที่ที่คนไม่ aware ว่าเออเรากินเราต้องทิ้งให้ถูกที่นะเราต้องเก็บรวบรวมเพื่อไปส่งให้รีไซเคิลอะไรพวกนี้มันมันก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้ถึงเราสร้างระบบดียังไงก็ตามนะครับมันก็เอาแค่แค่ แค่ไปทิ้งทิ้งผิดถังหนึ่งหนึ่งคนเนาะ
อืม
คนอื่นก็จะตามไปอ้าว เออเออไม่สนใจก็ทิ้ง
<laughs> ใช่
คือคือคือผมมีมีมี hobby เหมือนกันเนาะเวลาไปต่างประเทศหรือไปที่ไหนก็จะดูถังขยะก่อน
ถังขยะ
แล้วแล้วก็ไปดูในขยะว่าเออมันมันมีการจัดการที่ดีขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
ค่ะ อืม
ก็ก็ดูพฤติกรรมของคนว่าเออเอ้ยเขาเขาให้ความสนใจในการแยกขยะไหมแต่แต่ส่วนใหญ่ก็ ก็ก็จะคล้ายๆกันนะครับแล้วอย่างบ้านเราก็ยังจะมีอย่างดีที่มีแม่บ้านคอยคีบออก
อา
<laughs> บางทีผิดถุงผิดกองผิดถุงก็คอยคีบออกนะครับแต่แยกแยกดีนะครับแยกเพราะว่าตั้งแต่ต้นทางเราทำให้มันสะอาดไม่ปนกันมันมันก็จะทำให้มันรีไซเคิลได้ง่ายครับ
อืมค่ะ ค่ะค่ะเปิ้ลเห็นด้วยเลยว่าคือพฤติกรรมของเราเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะคราวนี้สุดท้ายค่ะมีเวลาอีกนิดหนึ่งนะคะอยากให้อาจารย์ฝากอะไรกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้พลาสติกอะค่ะ
ครับ โอ้ส่วนส่วนตัวผมนะครับผมผมมองพลาสติกเป็น
ค่ะ
resource ไอ้ waste เป็น resource ทุกทุกอย่างนะครับไม่อาจจะไม่ใช่แค่พลาสติกเพราะฉะนั้นถ้าเรามองมันเป็น
อืม
resource เนี่ยเราเราจะให้ความสำคัญกับมัน
ค่ะ
เราจะให้ความสำคัญกับมันเพราะว่า มันมันเป็นอนาคตของเราเนาะเราเราสามารถ make profit ได้จากอันนี้เราสามารถนำกลับมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่เราช่วยในโลกในการลดมลภาวะซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันก็จะทำให้มุมมองของเราต่อขยะพลาสติกเนี่ยเปลี่ยนไป
ค่ะ
ทำให้เราให้ความสำคัญกับมันมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะก็จริงๆพลาสติกก็ช่วยอะไรได้เยอะไม่ใช่แค่ศัตรูอย่างเดียวอะนะคะเขาสามารถเป็นคนดีได้ถ้าเราช่วยเขาด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้ก็น่าเสียดายค่ะเอ่อเวลาก็หมดลงแล้วพวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ